ก็สวัสดีทุกท่าน วันนี้อยู่กับเกมวิวาห์ใบสั่งตายหนี้รัก ก็เป็นเกมของค่ายเดิมที่ผมเล่นมานานพอสมควรเล่นมาทั้งภาคหนึ่งภาคสอง แล้วบอกเลยภาคสามไม่รอด <laughs> ดู YouTube แน่นอน ผมบอกเลย แต่ก็จะดูแค่ส่วนที่แก้ไม่ได้ ถ้าส่วนไหนที่ผมแก้ได้ ผมก็อาจจะไม่ดูนะ ก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ตราบห้าทะเลสาบและจันทรายังคงอยู่ ขอเพียงอดทนย่อมได้เคียงคู่กันในสักวัน ว้าว
你是不是故意的？
คุณจงใจให้ปู่รองของคุณข่มฉันใช่ไหม
让你二爷爷给我下马威是吧？
不是的，彤彤。
เปล่านะทนทน กระเป๋าเปื้อนหมดเลย จะล้างออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
我我也没想到，
ผมผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าคุณปู่รองจะทำแบบนี้
二爷爷他竟然会这样。
คุณจะไม่รู้ได้ยังไง นั่นปู่รองของคุณนะ ตาบื้อ
彤彤，我真的。
ทนทนคือผม ทำไรเนี่ย ฉันเกือบกระเด็นออกไปแล้วนะ เกือบ
差点就撞到人了，
ชนคนซะแล้ว เอ๊ะ หายไปไหน
不见了。
แล้วอะ
什么呀？荒郊野外的，哪里有人啊？
อะไร กลางป่ากลางเขาแบบนี้จะมีคนที่ไหนกัน
刚刚我真的看到了，
แต่เมื่อกี้ผมเห็นคนแบกเกวียนเจ้าสาวบนถนนจริงๆนะ
路上有几个人抬着花轿。
ใครจะไปจัดงานแต่งดึกดื่นแบบนี้กัน เอ๊ะ หรือว่าคุณอย่ามาอำฉันนะ
可可能是我看错了吧。
เออผมอาจจะตาฝาดไปเองก็ได้
车轮陷进泥坑了，我下去看一下。
ล้อรถติดหลุมซะแล้ว ผมจะลงไปดูหน่อย
蠢男人！哼！
ตาปื้อฮึ
啊，那边有条河，
อะ
我去洗一下。
ตรงนั้นมีแม่น้ำอยู่
也不知道包包能不能洗干净。
ไม่รู้จะล้างคราบตรงกระเป๋าออกหรือเปล่า ว้าว <laughs> หลักการสอนที่เหมือนเดิม ไม่ต้องดู กูรู้ ใช้ทำอะไร น่าจะใช้ได้แล้ว ไหนลองดูอีกทีสิ เสียงดังวะ เดี๋ยวต้องไปปรับเสียงนี่ ขึ้นมาได้สักที ที่นี่มืดตึ๊ดตื๋อเลย เรียกทนทนให้รีบไปดีกว่า
彤彤，我们走了。
ทนทน ไปกันเถอะ เชี่ย พญานาค
那是
อะ
什么呀？
นั่นอะไรนะ ทงทง วิวาห์ใบสั่งตายสามนี่ละ ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อน ชาอะไรเนี่ยรสชาติไม่ได้เรื่องเลย ปู่รองของคุณช้าจัง ห้องเราก็จะเสร็จแล้ว ทำไมล่ะเขายังไม่ออกมาอีก
小声点，
เบาๆหน่อย
二爷爷很注重礼数，
คุณปู่รอนใส่ใจเรื่องขนบธรรมเนียมมาก
女人挑剔长辈，他会不高兴的。
ถ้าคุณจูจี้กับผู้อาวุโสท่านจะไม่พอใจนะ
你们家规矩真多，又不是旧社会大家族。
บ้านพวกคุณนี่กฎเกณฑ์เยอะจริง ไม่ใช่ตระกูลเก่าแก่ซะหน่อย
啊，
อ๋อ
二爷爷，
คุณปู่รอน
他就是我女朋友彤彤。
เธอคือแฟนผมครับ
彤彤，这是我二爷爷。
ชื่อทนทน ส่วนทนทนนี่คือคุณปู่รอนของผมเอง
二爷爷好。
สวัสดีค่ะ คุณปู่รอน
左手拿茶杯，
ถือถ้วยชามือซ้าย
不成礼数；
ซ้ำไม่รู้ทำนบธรรมเนียมเอาซะเลย
还有这打扮，像个小孩子一样，
ไหนจะแต่งตัวเหมือนเด็กกะโปโลอีก
不成体统。
ไร้ระเบียบสิ้นดี
啊，
ฮะ
可青青她也是。
แต่ชิงชิงก็
这面相
โหยเฮ
果然克夫相。
แบบนี้ดวงกินผัวแหงแหง
啊，
ฮะ อะไรเนี่ย
什么呀？
二爷爷，
คุณปู่รอน
别这样。
อย่าทำแบบนี้สิครับ
莫青啊，
โม่ชิน
我早和你说了，这女人不合适，
ฉันบอกแต่แรกแล้วว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะ
八字不合，面相也不好，
แบบอักษรไม่สมพล
哪儿都不如以前那个。
โหวแหก็ไม่ดี สู้คนก่อนไม่ได้เลย เซินโม่ซิน พวกคุณหมายความว่ายังไง พวกคุณรวมหัวกันข่มฉันสินะ
彤彤，我没有。
我回去睡了。
โทษผมเปล่า ฉันจะไปนอนแล้ว อืม ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ทันแต่งเข้ามา ก็กวาดเวียนวิขนาดนี้แล้ว ฉันบอกแต่แรกแล้วว่าอย่าเลือกผู้หญิงแบบนี้
啊，爷爷，您刚才的话确实太过分了。这都什么年代了，您不能总拿那些封建礼数和迷信来说事儿啊！
คุณปู่รอน เมื่อกี้ปู่ก็พูดเกินไปนะครับ นี่มันสมัยไหนแล้ว ยังจะพูดเรื่องขนบธรรมเนียมล้าสมัยกับความเชื่องมงายอยู่อีก
嗯，不讲了，不讲了。从小就怕事，长大了还怕女人，没出息，懒得管你。
ไม่พูดก็ได้ ตอนเด็กๆก็ขี้กลัว โตมากลัวผู้หญิงอีก ไม่ได้เรื่องเลย ฉันขี้เกียจจะสนใจแล้ว เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ได้นะ ต้องไปบอกจงทนสักหน่อย แต่เธอล็อกประตูจากด้านนอกไว้ จะออกไปยังไงล่ะเนี่ย บทที่หนึ่งมองหากิ้ว บทนี้กูขอปรับเสียงหน่อย <laughs> ประมาณนี้ละกัน น่าจะไม่รบกวนเสียงเท่าไหร่ เออ มา สำรวจก่อนว่ามี อ่ะ ในหมู่บ้านมีประเพณีแปลกๆที่ชอบใช้กลไกล็อกของ โอเค มันจะเป็นประเพณีและเทคนิคที่รับมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง ได้ยินว่ามีความเชื่อไสยศาสตร์ด้วย แต่ผมไม่กล้าฟันเรื่องพวกนี้เลยไม่ได้สนใจมัน วิไวฟูเว้ย ตุ๊กตา ตรงไหนกดได้ โอเค เอ๊ะ มีอะไรอยู่ในกระถางธูปด้วย ขี้ธูปเพียบเลย ถ้าทำโต๊ะหรือเสื้อผ้าเปื้อน ปู่รอมต้องด่าผมแน่ๆ โอเค เจ็ดสอง กูปู่รอนความจำไม่ค่อยดี จึงชอบจดรหัสผ่านไว้หรือไม่ก็ใช้ของที่อยู่รอบๆแทนรหัสผ่านน่าจะหาได้ไม่ยาก ฟ้าแดงดำ เอ้ยใช่แน่เลย หนึ่ง เก้า สาม โอเค ต้องกด กูเครียดกับเกมนี้ <laughs> เล่นมากี่ครั้งก็ยังกดเหมือนเดิม โอเค ออกไปได้แล้ว ว้าว โอเค หนึ่ง เอ๊ะ เมื่อก่อนไม่เคยล็อกประตูนี้นี่นา หรือว่าช่วงนี้มีโจรออกอาละวาดนะ ประตูถูกล็อกอยู่เวลาโมโห โทโทมักจะทำแบบนี้ประจำ ตอนนั้นก็ทิ้งผมไว้ข้างนอกจนเที่ยงคืนถึงยอมเปิดประตูให้ ต่อให้เรียกเธอ เธอก็คงไม่สนใจ ต้องคงต้องหาวิธีอื่น ไม่รู้ว่าหน้าต่างเปิดได้หรือเปล่า ทำไมหน้าต่างถูกล็อกจากด้านนอกล่ะ เมื่อก่อนไม่เคยล็อกเลยนี่นา เพราะอะไรกันนะ ไปถามคุณปู่รอนท่านก็คงไม่สนใจผม หาเองก็แล้วกัน ปกติแล้วคุณปู่รอนมักจะเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้ไว้ในห้องเก็บของ โอ้โหเหี้ย ก็ อ่า เปิดได้ อืม เขียว ฟ้าแดง เหลือง ส้ม ม่วง ใช่เลย เขียว ฟ้าแดง เหลือง ส้ม ม่วง เจอแล้วไม่ ไม่ได้ยากเลย เขียว ม่วง เอาไว้ แล้วก็เหลือง โอเค กุญแจ กุญแจดูเก่ามากเลย กุญแจที่ดูเก่า
是莫青吗？
หมอชินเองเหรอ
这么晚了还在外面乱翻什么呀？
ดึกขนาดนี้มัว ค้นอะไรอยู่
我找点东西。
เออ ผมหาของอยู่ครับ
哎呀，快回屋吧！
รีบกลับเข้านอนได้แล้ว
最近村里啊闹不干净的东西，
ช่วงนี้ มีเรื่องอัปมงคลเกิดขึ้นในหมู่บ้านกลางคืน
晚上不太平。
ไม่ค่อยปลอดภัย คุณปู่น่าจะเชื่อเรื่องงมงายมากเกินไปแล้วนะครับ โอ้ย เอ๊ะ แล้วเอาไว้ไหนวะ ก็เจอแล้ว ไม่ได้นานอะไรหรอก <laughs> ขีบ เหมือนมีคนอยู่ข้างหน้านั่นใครกัน มายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น กลางดึกกลางดื่นแบบนี้ อ๋อ หุ่นไล่กานี่เอง ตกใจหมดเลย ห้ามพันหุ่นไล่กา ไม่งั้นกรรมจะตามสนอง โอเค ขึ้นต่อใช้ตา อืม เอ๊ะ หน้ากากของหุ่นไล่กาขยับเอง สงสัยลมพัดละมั้ง เออ ลมพัด ลมพัด อย่าคิดมากไอ้เหี้ย นั่นแหละ ลมพัดที่มีงานแห่เจ้าสาวมาเพื่อน ลมแรงซะด้วย หรือไม่ได้ไม่แรง เกี้ยวเจ้าสาวแต่งงานดึกขนาดนี้เนี่ยนะ แถมยังไม่จุโคมซะด้วย น่ากลัวชะมัด สวัสดีวัยรุ่น โอเค เหมือนข้างล่างมีของแต่ไม่ได้ว่ะ ความแห้งกระจัดกระจาย เยี่ยแบบลำบากอ่ะ กูก็มะเลย อืม แล้วกันมีแข่งอืมช่องแขนข้างนี้เสร็จแล้ว ห้าทำอีก ข้ามพังก็ถือว่าเจ้า เจ้ากรรมไป อืม หลบมาเองเฉยเลย ฟางก็ไม่หลุนี่นา มันต้องมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแน่ๆ แบบว่าลมพัดแรงอะไรแบบนี้อ่ะ เลิกคิดดีกว่า เออ คงมีอะไรที่สมเหตุสมผลเนาะข้างนอกหน้าต่างมีคนอยู่ ตาฝาดแง่ๆ ต่อให้เป็นโจรก็ปีนขึ้นไปสูงขนาดนั้นไม่ได้ด้วย ไม่ได้หรอก โอ้โห สัตว์ โอเค โอ้สำรวจสำรวจเขาเรียกว่าการสำรวจ ให้มันนึก ตอนนี้ไงนะ เออ เล็บทองคำ มีแขกมาเลอะๆตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย พวกเขากระซิบ กระซาบอะไรกัน
啊，还没。
ยังไม่นอนอีกเหรอ มาทักทายท่านเซียงกูสิ ท่านเซียงกูเป็นญาติ กับครอบครัวเรา เรียกว่าคุณย่าทวดก็ได้ เธอเก่งมาก เลยนะ ทำคลอดก็ได้ ปราบผีก็ได้
你就套近乎吧。
คุณก็พูดเกินไป ในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ก็มี เชื้อสายเดียวกันทั้งนั้น แหละ อีกอย่างฉันแค่ปัดเป่าโชคร้ายได้ แต่ปราบผีไม่ได้หรอกนะ
这就是莫青啊，多帅的小伙！
โม่ซินเหรอ หล่อจริงๆ เลย เรียกฉันว่าคุณยายทัน แล้วกัน ไม่ต้องเรียกย่าทวดหรอก ฟังดูแก่เชียว
周末不好。
สวัสดีครับ คุณยายทัน
莫青啊，你去睡吧。
โม่ซินไปนอนเถอะ พวกเรามาคุยกันต่อดีกว่า ตั้งแต่หมู่บ้านจางหยินล้านผู้คน นี่ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วสินะ
又来了，
อ่ะ
今天往常闹得还凶。
อีกแล้ววันนี้มันหนักกว่าที่ผ่านมาอีก
确实不对劲儿，
นี่มันไม่ปกติแล้ว
只怕
เกรงว่าจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นจริงๆ
真有了啥怪东西。
就是啊，打那时开始，
ตั้งแต่ตอนนั้นมาที่
就每次总看到些不干净的东西，
นี่ มักจะพบสิ่งอัปมงคล
总有人得病。
ทั้งยังมีคนล้มป่วย
只怕是上游那村里的邪门东西被人办了，
อยู่บ่อยๆ พอไม่มีคนเซ่นไหว้สิ่งอัปมงคล
都跑出来了呀。
ที่หมู่บ้านต้นน้ำ เกรงว่ามันจะ ออกมาอาละวาดน่ะสิ พวก เอ่อ ไม่รู้ ไอ้เหี้ย ตอนเด็กๆก็ชอบเล่นตุ๊กตา โตมาก็ยังเล่นของพันนี้อีกอยู่อีก ไปนอนซะ เลิกทำฉันขายหน้าได้แล้ว
不是，这个娃娃他自己。
ไม่ใช่นะ ตุ๊กตาตัวนี้มัน โอเค ไล่กูสิ
前情吉娘子送子来，
ขอให้เจ้าแม่อาภัยประทานบุตร
前情吉娘子送子来，
ขอให้เจ้าแม่อาภัยประทานบุตร
前情吉娘子送子来。
ขอให้เจ้าแม่อาภัยประทานบุตร คุณคุณต้องใช้ทำอะไรแน่นอน เสียงคุณปู่รอนนี่นา ฟังดูหนุ่มกว่าตอนนี้นิดหน่อย คนอัดไว้นานแล้ว แต่ฟังไม่รู้เรื่องว่าหมายความว่าอะไร อืม แต่อันนี้ ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ นี่คือกุญแจไขตัวล็อกหน้าต่างสินะ น่าจะใช้แหละ ใช่แหละเหี้ย
你们想干什么？大晚上开我的不要行凶啊！
พวกคุณคิดว่าจะทำอะไร มาเปิดประตูห้องฉันกลางดึกแบบนี้ คิดจะทำเรื่องไม่ดีงั้นเหรอ หืม ทำไมมีคนยืนอออยู่หน้าประตูห้องนอนแขกเต็มเลย ตั้งแต่วันที่โม่ชินบอกฉันว่าจะมี ตั้งแต่วันที่โม่ชินบอกฉันว่าจะแต่งงานกับหล่อน ก็มีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในหมู่บ้าน วันนี้พอหล่อนมาถึง พวกสิ่งอัปมงคลก็อาละวาดหนักขึ้น โธ่ หล่อนต้องเป็นตัวกาลกิณีที่เป็นปฏิปักษ์กับครอบครัวเราแน่ๆ คุณเป็นแม่หมอนี่นา ทำไมถึงไม่เข้าใจล่ะ
荒唐！
老婆子，我是。
เหลวไหล ฉันเป็นแค่แม่หมอนะ ไม่ใช่ยายเพี้ยน ยังไม่ได้พิสูจน์แน่ชัด จะไปกล่าวหาหล่อนได้ยังไง
不讲了，给他去去邪就知道了。
ไม่ต้องพูดแล้ว ลองไล่สิ่งอัปมงคลออกจากหล่อนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็รู้ ไม่ต้องพูดแล้ว ลองไล่สิ่งอัปมงคลออกจากหล่อน เดี๋ยวก็รู้เอง อ่ะ กูขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจพากย์เสียงแล้ว <laughs> กูจะพูดปกติแล้ว เออ ไว้อะไรกันเนี่ย โธ่ กระเป๋าเปื้อนหมดเลย
这村里人精神都有问题，
ชาวบ้านที่นี่บ้าไปแล้ว
我要回家了。
ฉันจะกลับบ้าน
二爷爷，
คุณปู่รอนทำแบบนี้ทำไม นี่มันเกินไปแล้วนะครับ
我是为你好，
ฉันทำเพราะหวังดีนะ
我说
ดูอย่างตอนนี้สิ
这个时候
ยอนยังมัวหวงแต่กระเป๋า
关心什么
อยู่ได้
包？
ผู้หญิงที่หวงแต่ของนอกกาย
你这样爱不要也罢。
แบบนี้ อย่าไปแต่งด้วยเลย
不是的，彤彤他
ไม่ใช่นะ ทนทน
沈墨清，
这种情况我们不能
เซมาเชียน
不行了。
กูอ่านไม่ทัน พวกเราควรอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้ว ผมจะพาทงทงกลับเข้าเมืองก่อน
这招有点邪
ดูท่าไม่ดีเลย
呀，
เกรงว่าจะดึงดูดสิ่งอัปมงคลมา
怕是会引来啥不干净的东西。
โมชิน มาแลกเบอร์กันไว้สิ
莫青，我们记下电话，
ถ้าเกิดเรื่องแปลกๆ
万一遇到怪事儿
ขึ้น ให้โทรหาฉันนะ
就找我。
โอ้โห นี่มันสมาร์ทโฟนนี่ แม่เฒ่านี่ทันสมัยจริงๆ ผมยังใช้ไม่เป็นเลย มือถือรุ่นเก่าก็ยัง
沈墨清，
เชอโมเชียน เอ้ย เชอโมชิน ชินหรือเปล่า ชิน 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 ชิง ชิง เชอโมชิน เออ ช่างมัน หลังจากนั้นไม่นาน
二爷爷脾气很怪，
ครูบุรอมเป็นคนแปล
和我家里人也因为闹离婚
ถ้าไม่ได้ไปมาหาสู่ครอบครัว
没来往了。其实他人挺好的，
ผมมานานแล้ว
对我爸和我
เพราะ
就像对星儿亲孙一样好。
มีเรื่องขัดแย้งกัน แต่ท่านก็ดีกับผมและคุณพ่อมาก
他就是太迷信了，
เพียงแต่ท่านเชื่อเรื่องงมงาย
像我找过你的照片和八字后，就说我们不合适，
มากเกินไป พอขอรูป
说是书上看。
ถ่ายและแปรอักษรของคุณไปก็บอกว่าเราไม่สมไม่เหมาะสมกัน เห็นบอกว่าดูมาจากในหนังสือ
那你还带我来这个鬼地方？
แล้วคุณยังพาฉันมาที่บ้าๆแบบนี้อีกเนี่ยนะ
你是不是故意的？
คุณจงใจให้ปู่รองของคุณข่มฉันใช่ไหม
想二爷给我下马威是吧？
不是的，
เปล่านะทงทง
包包也弄脏了，
กระเป๋าเปื้อนหมดเลย
我脏东西。
จะล้างออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณปู่รองจะทำแบบนี้
你怎么会想不到？
คุณจะไม่รู้ได้ยังไง
是你二爷爷，
นั่นปู่รองของคุณนะ
蠢男人！
ตาฟื้อ
彤彤，我真的……
ทงทงคือผม
车轮进入坑了，
ล้อรถติดหลุมซะแล้ว ผมจะลงไปดูหน่อย
蠢男人！
ตาปื้อ ฮึ
啊，那边有条河，我去洗一下。
อะ ตรงนั้นมีแม่น้ำอยู่
不知道包包
ไม่รู้จะล้างคราบบนกระเป๋าออกหรือเปล่า
彤彤，
ทรอน
我们走了。
ไปกันเถอะ อะ นั่นอะไรน่ะ
彤彤。